ติฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัตถาปลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาโพตุเมมหาบุญโยมหาลาโภตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเอามือมาเรียกเงินให้
น้องเลยหล่น แต่เลยว่ามี มีนอกใจ
เอารวยรวย รวยรวยรวย เอารวยลูกเหมือนเงิน
ได้หนมาเหมือนพลิ้งเหมือนเหมือน
นี่อาจารย์ลงมา
มาเลิกมา
ถลอกพลิ้งเลยของมันอ่ะ
ส่งผีให้น้องบ้างอาจารย์ส่งผีให้น้อง
ส่งอะไรเลยเล่นกันให้มัน <laughs> เอามานี่
ขนาดได้จะได้หนแล้วมันรถยังพลิกเลย
ปฏิฉามินาสังสิโมภมาจมาเทวาสพยขาปริยติภมาจมาเทวาพิลภาวตุเมมาพุญโยมาละภวตุเม เทภาวติพุทธมาอุณโมพุทธายะวิริโยโคนายาสาสีวสาวิระอิโยพุทธศาสนามาพุทธศาสนาจัปติฉามิเปปิปปาลือ เอาให้รวยๆอยู่กันรักกันมีความสุขปริยติภมาจมาเทวาพิลภาวตุเมมหาบุญโยมหาละภวตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุณโมพุทธายะ วิระโยโคนายาสาสีวสาวิโยพุทธศาสนามาพุทธศาสนาจัปติฉามิเปปิปาลือ
อาจารย์ฝากถึงบูหนึ่งไปตั้งโรงทาน
นะโมบริษัทโตอากติมายะอิติภควานะโมบริษัทโตอากติมายะอิติภควานะโมบริษัทโตอากติมายะอิติภควา
ตั้งโรงทานโรงทาน วันที่ห้า วันที่ เลขห้าเนี่ยเป็นที่ห้านี่นะ ก็จำได้
เอ้าไอ้รวยเป็นร้อยร้อยล้าน
อาจารย์อาจารย์ญาติของแม่ค่ะเขาเจ็บหลังแม่จะ
อ่าพ่อไหม อ่าพ่อไหม
เขาเขาบอกว่าไม่ต้องค่ะเขานอนแล้ว
เอามา เสียดาย
นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควาพระอรหังสุคโตภควานะเมตตาจิตเอ้ารวยหนักๆเลยเนี่ย
อ่าขอให้รวย
เจ้าสัว เออ
โอ้ย
ติดไหม ติดติดผม
มันดังมากเลย
ไม่เป็นไรพลังอาจารย์อัดเข้าไปเลย
อีกแล้ว
ปากกาถึงกับตามพลังไม่ทันน่ะ ว้าว
เอาติ๊ก
ติดอยู่ติดอยู่
โคตรรวยเลยเนี่ยสักยันเลยยันโคตรรวย <laughs> รวยทั้งโคตร <laughs> เออ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เอง
ขอให้ได้กำไรเยอะๆ
เงินเข้าเยอะๆ